บุ๋มปนัดดาเคลื่อนไหวปมแม่ตั๊กโอนเงินบริจาคช่วยน้ำท่วม จากกรณีที่นางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือว่าแม่ตั๊กได้บริจาคเงิน 100,000 บาทให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีเพื่อช่วยในเหตุการณ์น้ำท่วมท่ามกลางประเด็นข่าวถูกจับดำเนินคดีพร้อมกับสามีนายกานต์เหลืองอร่ามหรือว่าป๋าเบียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าพวกเราเป็นมูลนิธิไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะบริจาคหรือเข้าช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้และขอบคุณทุกท่านจากใจส่วนถ้าเงินก้อนนี้มีปัญหาทางเราสามารถโอนคืนกลับไปให้เจ้าของเงินได้และยินดีไปให้การกับตำรวจค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกท่านจะ1 บาท 2 บาทบุ๋มขอขอบคุณทุกคนหมดเลยนะคะและจะนำเงินนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะบุ๋มเชื่อว่ากฎหมายเขาดูที่เจตนาเป็นหลักและเราเป็นมูลนิธิที่ยื่นและทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ